เฮียคร
เฮียครัั
บ
บ โอ้โห ครับ
ผมจะไปทะเลชุดนี้ได้ปะครับ
โอ้โห ตกทะเลใช้หยดน้ำด้วยโอ้โห
ใช่ครับ
มันไม่ใช่น้ำจืดนะจ๊ะ นี่ เดี๋ยวให้ดู ดูจากฝาข้างเลย นี่ซีลอยู่ตรงไหน
ครับ อ๋อ
รอกหยดน้ำไว้ใช้กับน้ำจืด
ครับผม
มีสักพันกว่าบาทปะล่ะ
มีครับ
มีครับ เดี๋ยวจัดให้นี่เลยครับ
ครับผม อืม
คันซูโม่ บี บี คิว ครับผม นี่อย่างเฟี้ยวอะครับ ฟังแล้วหิวเลยอะไรอะนี่มีสองสีนะครับ มีสีเหลืองกับสีแดงนะครับ
เออ
นี่ให้ดูก่อนว่าปลายคันนะครับ เป็นปลาย solid นะครับ นี่ปลายสีสีนี่คือปลาย solid นะครับ ปลาย solid คืออะไร นี่ไงมันทำแบบนี้ได้นะ แล้วก็เป็นคันยาวแปดฟุตหก สองท่อนนะครับ weight หกสิบสอง บอกเลยว่าตกหมึกได้ชายฝั่งได้ ช่อนได้ สปิวได้ ตกปลาได้ แล้วก็ตกปลาได้ แล้วก็ตกปลาได้ แล้วก็ตกปลาได้
ฮะ
แล้วก็ตกปลาได้อ้าวนี่เลยหกสี่ศูนย์ แล้วก็ดูรอก นี่รอกตัวนี้นะครับ เป็น เอส เอ็น เอส Alumno นะครับ เบอร์ สองพัน นะครับ spool ตื้น ตีไกลอยู่แล้วอะครับ นั้นๆ และเดี๋ยวให้ดูความลื่นสักนิดนึงอื้อหื
เออ
อและเบาด้วย สายสายไปไหน สายนี่เลยครับโอ้โหนี่เลยครับ นินจา ศูนย์จุดแปด หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ชุดนี้บอกเลย พันห้าร้อย เอาอยู่
ครับผม
พอ
ครับผม